สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนนะครับที่เข้ามา ดูมาชมคลิปหวยในช่องของผู้สร้างฝันนะครับ เรามาต่อกันที่สูตรที่มันเข้านะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นมากเลย เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างมาหลายงวดนะครับ นะครับ ที่เข้าติดกันมาก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดนะครับห้างวดล่าสุด เอ่อ ก่อนจะพูดถึงคลิปนี้เรามาดูก่อนจะพูดถึงสูตรนี้นะครับ มาเรามาดูตัวนี้ก่อนที่ผมลงที่ผม ลงคลิปสรุปไปเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ นะครับ ผลหวยออกมาก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ แต่ผมเน้นไปที่เน้นผิดหลัก เน้นเป็นตัวนี้เน้นเพราะเป็นการชอบส่วนตัวนะครับ แต่เมื่อวานนี้ผมก็บอกว่า สองตัวบนมั่นใจว่าอยู่ในนี้แน่นอนนะครับ แต่ที่ผมฟันธงไป สองแถวนี้คือการเป็นการชอบส่วนตัวนะครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยครับในการฟันผิดผิดตัว ส่วนล่างก็ฟันผิดหลักอีกนะครับ เก้ามาเน้นเก้ากับหกนะครับเก้าก็มาอยู่ แต่เน้นสองเพราะสองชนเยอะนะครับ เป็นการชอบ ส่วนตัวเพราะสองชนในสูตรเยอะนะครับ แต่ผลออกมาคือ เจ็ด เก้านะครับผม ก็ ทั้งบนทั้งล่างสลับหลักกันเลยนะครับ คือซื้อก็ต้องไปกลับนะครับ ถ้าเล่นก็ต้องไปกลับ ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ ขอฝาก เพื่อนๆที่เข้ามาดูใน คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะการทำ YouTube ต้องผ่าน ให้มีคนติดตามถึง หนึ่งพัน คน แล้วก็ การเข้าดูแต่ละครั้งแต่ละ คลิปต้อง เกิน หนึ่งพัน ครั้งขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ถึงจะผ่านช่องเขาได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ที่ติดตามผมที่ รักที่ในการคำนวณอยากดูสูตรอยากดูการคำนวณของผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ในช่องผู้สร้างฝันนะครับ เอ่อ เข้าไปในช่อง YouTube กดกด YouTube แล้วก็กดช่องผู้สร้างฝันก็ ก็โอเคครับ ขึ้นก็ขึ้นมาก็ติดตามได้นะครับผม หรือท่านกดติดตาม กดเพียงก็ กด ตรงที่ว่าติดตาม เวลาผมทำคลิปมันก็จะเด้งขึ้น ที่โทรศัพท์ของท่านเลยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากฝากด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ก็ทำหวยมาก็ ประสบการณ์ก็หลายปีอยู่แต่เพิ่งลง YouTube นะครับ ก็ยังไม่มีเพื่อนที่ติดตาม ปกติทำอยู่ช่องหวยของเอ่อห้องหวยของของพี่ทอนนะครับ ก็ ไม่ค่อยรับเพื่อนเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้อยากทำ YouTube อยาก เอ่อมันมันเป็นการอธิบายคือการทำสูตรออกมาแต่ละสูตรเนี่ย เอ่อเป็นการอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าเออทำอย่างนี้มันมาอย่างนี้หลักการมันมาอย่างนี้นะครับ คือตัวเลขแต่ละตัวหลักการมันมาอย่างนี้แต่มันก็ฟันธงแน่นอนไม่ได้มันมีเข้ามีหลุดทุกสูตรนะครับทุกสูตรทุกอาจารย์มีเข้ามีมีหลุดนะครับ เรามาต่อกันที่คลิปนี้นะครับมาต่อกันที่คลิปนี้ อ่า มาต่อกันที่คลิปนี้ สูตร สูตรนี้นะครับสูตรนี้การันตีตัวนี้ไว้ก่อนนะครับคือ อ่า สามตัวนี้ สามสี่สอง เอ่อจะมาบนมาล่างอีกไหม ก็ ฝากฝากไว้ก่อนคือ ปักไว้ก่อนนะฮะมาเอามาให้ดูก่อนมาให้ชมก่อนเพราะมันเป็นสูตรที่เดินที่เข้านะครับ เป็นเด่นทั้งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยการทำนะครับการทำการทำก็เอา ร้อยสิบหน่วยบน ร้อยบวกหลักสิบได้เท่าไหร่ก็ มานี่นะครับแล้วก็เอาร้อยสิบหน่วยบวกกันก็มาบวกกับ ผลลัพธ์ของหลักร้อยและหลักสิบบวกที่ที่บวกกันได้นะครับที่บวกได้เท่าไหร่ เราก็จะได้สาม ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง จะเป็นตัว ตัวปักหลัก บน ล่างนะครับจะมาปักหลักว่ามาบนมาล่างอีกไหมนะครับ คือเป็นตัวเด่นนะฮะเป็นตัวเด่นไว้ก่อนแต่ ย้ำว่า แต่ขอเน้นว่า ต้องหาสูตรชน มามามาชนนะครับบางทีชนไม่มาก็มีนะฮะ ก็แล้วแต่เราชอบชอบว่าชอบตัวไหนนะฮะตัวไหนนะว่าน่าจะมาบนมาล่างนะครับ คลิปนี้นี่ บอกสูตรเพื่อนๆไปแล้วก็ ลอง ลองแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวผมจะไปสรุป ในช่วงหลังๆใกล้ๆวัน หวยออกต่อไปในงวดต่อไป ขอโทษนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำทำคลิปใน คลิปต่อไปนะครับ ทำคลิปต่อไป ทุกตัวเลข ทุกการคำนวณมีเข้ามีหลุดครับแต่ช่วงที่มันเข้ามันก็เข้าเข้าเรียงยาวนะครับทุก ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับคำนวณมา มีมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับ เอ่อยังไงก็ ฝากผลงานฝากติดตามนะครับผมคิดว่าตัวนี้ก็คงจะเป็นผลงานของผมในคลิปแรกได้นะครับเพราะว่า เพียงแต่เน้นหลักผิดนะครับเน้นหลักผิด เน้นหลักผิด แต่หวยออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับข้างล่างก็ออกเก้าเจ็ด นะครับเก้ากับเจ็ด เน้นหลักผิดคือหลักสองก็บอกอยู่เมื่อ คลิปก่อนว่าถ้าสองไม่มาก็คือไม่ถูก นะครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับถ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม